โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโอ้ยบุ้ยผู้จัดการมาปลดซอยเนาะ แหปลดเลย ให้ละ
เออขายสื่อกล้วยกูเมื่อหมดแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้
ฮะนั่นเฮ้ยเฮ้ย โอ้กูย โอ้ติโถ โอ้ยไอ้จัดได้บ้านนี่ โอ้ย
สวยสวย
มาอีกแล้วโอ้
โอ้นะเป้าสวยเป้าสวยโอ้นี่
ไอ้ไก่เฮ็ดอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้ย อาติโถสีติมาอีกแล้วสีติ
ตายเลย
สีติมาอีกแล้ว โอ้ย
เรื่องปลาเศร้าวานอายเขาอีกเลย มีมีของเรามีอยู่มีอยู่
เฮ้ โอ
รุ่นใหญ่รุ่นให้ญ่เลยนี่
มันนั่นมาแล้วโอ้ย้
นี่ โอ อ่า
นั่นเฮ็ดแล้วโอ้ย นั่นบาทแรกแหกหมานดูพี่เป็นไดบาทนี่ โอ้เออติโถ <laughs> อ้าวมื้อนี้ละสิหมานมื้อนี้ละสิหมาน โอ้ เป็นได้อ้ายมื้อนี้อ้าย อ้าคือบ้านเขาว่าได้หลายแท้บ่ โอ้ยมือบ่ได้มาพอได้หลายหน่อยเนาะ
บ่ดีคือสิบ่มาเราผีบ่มานำ
<laughs>
ผีมานำสิมาดู ก็ยากก็ทันแล้วกูว่า หมดบ้า เดือดเสียงมากให้พี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเสือกเพิ่นพุ่น แต่ละเจ้า กินขาน้ำเสือกหน่อยเนาะ
แม่น
อ้ายมีเทคนิคการหว่านแหบ่
นี่ไงสิแล้วบางอย่าง
<laughs> เบิ่งอ้ายแล้วสิหว่านให้เบิ่งนี่โอ้ยมืออาชีพพูน อุ้ยอ้ายสุดยอดแท้อ้าย เอาไปอ้ายนำลงไปบัดนี้เต็มดางอะยะ ดึงคู่มือจนกล้ามขึ้นหน่อยเนาะ
กามหน่อยจุดกามใหญ่เนาะ
<laughs>
เอาเสียง เด้อ ก้อน
เอ้านำเบิ่งอ้ายซ้ายแล้วนี่ ถ้าได้เข้าอ้ายซ้ายนี่บ่เคยผ่านนะ
โอ้ไป
ช่วงนี้ป้ายังอ้ายช่วงนี้
ป้าเขาว่าดีป้า
ปลาย้อนก็มีบ่
นี่ที่กันย้อนมาหลาย มาแล้วตัว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
จอมลงไปลงไปแล้ว
พี่ตั้งแต่จอมพี่
โอ้ย้
โอ
มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ยนี่ โอ้ยอาญะบาดนี่
คนสุดท้ายหมู่เอ้า
นี่เอ้าหลุดหลุดหลุดบ่หลุดบ่น่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
โอ
มาเปลี่ยนห้น่อยเนาะ
ย นั่นเราเอาเลยนะบาทนี่
เป็นหยังเรื่องเขามาทีหลัง
โอ้ย
นี่เพิ่นนี่ก็มาแล้วเสี้ยนวาวนี่เด้อ
หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วโอ้ยบาทแรก อ่ะลูกพี่
ตัวไหนบอกพี่
<laughs> อ่าลูกพี่บาดจัดมาลูกพี่จัดมา
มันงานงานงานอะไรอะไรเขานำพาอยู่บ่ใส่ นี่แต่อยู่เปล่าหันบ่ได้ เออ ยังตึงให้ลวกไปรับอยู่เลยพุ่น ทาตะละเลย
โอ้พี่น้องทั้งลาวก็หลายครับเนาะบัดเนาะ โอ้ยเก็บมาฉะนั้น
จำได้ห้าเสือกเพิ่นเด้อ
เออนั่นนั่นมาแล้วลูกพี่มาแล้ว มาแล้ว
เห็นแล้วหนึ่งแต้ม
เออ
โอ้ยจุดเดียวแหละปลาตา เออมีมีของเรามีอยู่มีอยู่
เออ โอ้ นั่นมาแล้วโอ้ย
อ่า
นั่นเฮ็ดแล้วโอ้ย นั่นบาทแรกแหกหมานลูกพี่เป็นไดบาทนี่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ยังมาเพิ่นในเรื่องนะ
โอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้ยคักแต่บาทนี่ โอ
ยางหน่อยไป้ยางหน่อยไปยางหน่อย
ย โอ้ติโถ โอ้ยไอ้ยัดได้บาทนี่ โอ้ย
เฮ้ยตัวหน่อย
โอ้เกาะอยู่บนเรือตัวนี้
โอ้ดึงขึ้นมาเลยเนาะหมูแล้วตึกๆในมือเลยเนาะ
สุดยอดเลยประมาณจักโลครับ
โลยันบ่พอโลอยู่
เออติโถ
แปดเก้าขีด
พยางพยาง
โอ้ย สุดยอด
ไปเกิดมาสบายเนาะ
โอ้ หมาหนึ่งเต็มแล้วครับผมเต็มใหญ่เลยนี่ โอ้ท่านนั้นก็เอาขึ้นเต็มแหละ ห่วยปลาขึ้นมาแล้วปลาขึ้นมาแล้วบัดนี้ ผีเฮียเท่านั้นนี่
นี่ไอ้กบลูกมันมาเลยเห็นบ่จะจึงว่า
โอ้ย พี่
มาแล้วมาแล้ว
แต้มแต้มแล้วคุณยืมก่อน
อ๋อตีโถ เอิ้งครับผม
โอ้ยก็ได้ตัวหน่อยกูมูซะ
มื้อนี้บ่เสียเที่ยวมื้อนี้มาบ่เสียเที่ยวแล้วพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด อ๋อตีโถ ปลายังล่ะครับ
ไปออกมา
โอ้ปลาย้อนยังบ่ทันได้เนาะ อ่ะลูกพี่จัดมาลูกพี่เอิ้นมาแล้วมาแล้ว
โอ้นั่นก็
เออหนึ่งเต็มแล้ว เออเอาหมานหมานอยู่ โอ้ เอาไอ้ในการอยู่ไอ้ เอาถือว่าบ่ผิดหวัง โอ้ย ตอนนี้กำลังตึกสนั่นเลยครับบัด โอ้ยเพิ่นก็เต็มเลยตัวนี้ เอิงนี่พี่น้องโอ้ได้หดปลาใหญ่ได้ตึกแหนี่พี่ คักคัก นี่บ่ของเจ้าอ้าย โอ้ยอุ้ย ใส่นี่สามโลบ่ได้อ้ายนี่
ได้อยู่บ่
โอ้ยบ่แม่นบ่อยู่ดอกอ้าย
ที่ว่าไปสองโลกว่า
เออสองกัวหาสามบ่ได้นี่โอ้ มาเฮ็ดคักแท้ลูกพี่ ถือแห โอ้ยเต็มเบิดป่า นี่ โอ้ย อะ
แม่นบ่ อู้อู้เอาอยู่เอาอยู่
เออนั่นนั่นอุ้ยเต็มอะเนี่ย โอ้ย
ปลาเริ่มมาแล้ว
นั่นมื้อนี้บ่ผิดหวังพี่น้องมื้อนี้ มามื้อก่อนนั่นพลาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอ้า <laughs> โอ้ถืออีนี่ตัวนั้น
ห่วงแง่งคนบ่
เออติโท อาลูกพี่มาเอาขึ้นจักบาทให้น้องนุ่งเบิ่งแหน่
เนี่ยประมาณละมื้อนี้
โอ้
เนี่ยย่านคนเศร้าถือที่ขนาดไม่ร้ายเศร้า
มีบ่มานบ่เขาคือเขาคือพากันเอาสนั่นอยู่เนาะ
เนี่ยย่านคน
<laughs>
ไม่ถือพยางผมไม่ถือพยางเขานี่แห่
โอ้
แห่ไปที่เนี่ยกันเปิดออกที่แห่เขา
ถือก็ไม่ถือของเขาอยู่ในแหบ่
เออ ของเขา
อ่าลูกพี่บ่แน่ได้พี่กายนี่เจ้าก็มามืดได้พี่กายนี่
ที่นี่ผลิตแห่นำบ่ทัน
<laughs> นั่นนั่นนั่นใช่แหละหัวเพี้ยนขาวๆ
ลองมีแห่ยังวะ
เฮ้ยใหญ่บ่ลูกพี่นี่ เออหมานหมานอยู่หมานอยู่
ตั้งแต่คนไม่หลาย
<laughs> โอ้
แหยานพุ่น
แห่อย่างคน
เอาแต้มหนึ่งลูกพี่แต้มหนึ่งอยู่
แห่อย่างคนเฮ็ดนะ ว่าจะมีไปหลีพุ่นเนาะไปวัด บ่ถือแล้วบ่ยังถือ
โอ้ยเป็นตะมวนแล้วครับผมบัดนี้ ดึงขึ้นพร้อมกันเลยบาดเอาเบิ้งเออทางนั้นมีแล้วมีแล้ว เออเออ
สามสี่
อู้มันอยู่เอ้า
ยังแต่มัน
ไป ไป
มี
ไปแห่ลง
มีพ่อโตบ่
เห็นขาวๆอยู่พ่อใหญ่
เออ มีอยู่ไหน
มีบ่
หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้ย
เออตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
จับไปขอสามเทิน
<laughs>
โอ้ย
เอาไปพ่อใหญ่เอาไปแก่ตัวไป
โอ้
เดี๋ยวตัวไม่นอก
สามสี่ไป
หมูขึ้นมากันเอาหลายแต่ว่าติ โอ้ยทางลาวก็คักหลายครับผมบุญ
โอ้เขาจะถือพร้อมมาดิ
พี่น้องทางลาวก็มาหลายคักมื้อนี้โอ้ยพุ่น เอ็ม
โอ้คนนี้มีแต่จอมเหมือนกันเลยหนึ่งสองสาม อีของแท้ขึ้นไปแล้วนี่
โอ้ย เอาแต่จอมไปลงไปโอ้ยพี่
สิบปลาย
สุดยอด
เดี๋ยวมันปีแล้วก็มันเป็นเงินเนาะ
โอ้เบิ่งเสือกเนาะ มองนี่มองเดียว วานแหเสือกยาวที่สุดในโลกได้อยู่นี่ โอ้ยโอ้ย งามคัก
เป็นน้ำของเงากู
สุดแม่นก็
ต้องเสียกินนี้เลย ก็ใส่ได้ด้านเดียว ได้อยู่แปดด้าน
อันได้ปะเตรียมมายะเลยบ่ โอ้พี่น้องทั้งลาวก็หลายเถอะมื้อนี้ อ้าติโถ ไปไปบัดนี้ รอบนี้แล้วไปลงเจ้าละอ้าย
เดือนหน้าอนุมัติจะไหวอยู่ว่ามันเป็นเขา ดีใจดี เรา ตัวไปตัวมาไอ้คือมีหามันยัง เดือนสิเบิดจะถือดอก
โอ้เสียงหนามเนาะนึกว่าปลา เออมาลุ้นกัน
เออบ่มีก็ดี
เออมีอยู่ไหน นั่นนั่น อู้เต็มมายะ โอ้ยเอ้ามาแล้วมาแล้วเอ้า โอ้ยพี่ ของอ้ายแล้วมาแล้วนั่นเสียมเก่าได้เจ้านี่นี่โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโอ้ยบุ้ยผู้จัดการมาปลดซอยเนาะ เอาดังไหมไอ้ดังไหม โอ้ย
แม่จะมาอยู่ตัวนึง
ลูกพี่ว่าจะไหนมานำกันขึ้นหน่อยหนากันแต่ โอ้ย เป็นตะเก็บแล้วง่ายบ่อย โอ้ ผู้จัดการเป็นจะได้บ่ได้มาบ่มื้อนี้
มาคือกัน มามันดังหมดละ
เจ้านี่ทำสถิติคู่มือหน่อยเนาะปลาใหญ่เนาะ
เออพอได้อยู่
โอ้
บอกว่าทำเป็นปลาใหญ่แล้วเพิ่น
ของใหญ่
ของใหญ่
เตาใหญ่ก็เฮ็ดได้เพิ่น
จอสอนอยู่เรามันหลายกู
อุ้ยมาอีกแล้ว อุ้ย ปวดเรือ โอ้ยลูกพี่นี่พี่กายนี่แห แหปวดเลย ใช่ละ
เออขายสี่กว่าขึ้นเมื่อหมดแล้ว
ฮะนั่นเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้
โอ้กุยมาอีกแล้วอ๋อ
โอ้เป้าสวยเป้าสวย
ไอ้ไก่เฮ็ดอีกแล้ว อุ้ย อาติโทสีติมาอีกแล้วสีติ
ของกลาง ของหา
สีติมาอีกแล้ว โอ้ย
คือว่าได้เศร้าวานอายเขาอีกเลย เศร้าหวัง ว่าไงบ่
อ้าวเหยียบขาดกินครับมันบ่ถึง
อย่าไปแหกคู่ทั่วไปเนี่ย
<laughs> โอ้ย
มามาให้เจิมแน่ตัวผูกข้าวแล้วไม่ฮะ
บดง่ายบ่อย
ง่ายอยู่บางๆก็ได้
โอ้ยสุดยอดเลยครับผม ก็ย้อนเงียงเลยเนาะ มื้อนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้องมามื้อนี้โอ้ยให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศได้มื้อนี้
แต่น้ำไหว
ไอ้ไก่มาถึงแล้วบ่นี่ไปเช้าบ่
เออเข้าอยู่ เราท่านถ้าพอกันแล้วก็มาแสดง
อืม ว่านก็มาบ่อย
บ้านก็มาอยู่ บ้านจะบ่ได้นะเพิ่น
อืม สุดยอดเลยอ้ายโอ้สถิติอีกแล้วอ้ายแห่เจ้าแห่มานบ่จักอ้าย
มาว่าพี่ไก่
เสียแซมให้
เออ
มาเสียแดงแล้ว
เขาถามอยู่แหมีใครสิขาย
แฮบ่
โอ้ยงามปานนี้ตัว <laughs> งามบ่ถึกปลาบ่
ก็ย้อนอยู่แล้วหิวกำลังได้อยู่
เมื่อคืนเขาได้หลายเด้ เขาตึกแฮน่ะ สิบ่ฮ้อนเฮาบ่ซั่น เนาะ <laughs> โอ้เห็นปลาแล้วอีกแล้วโอ้พี่กายนี่ปลาเราก็ได้หลายเด้
ว่าเก่งไรคนไหนว่า
ว่าหลายบ่ครับ
โอ้ย
โอ้ยพลาดอีกแล้ว
วันนี้ก็สิมีดอก
โอ้ยมือบ่ได้มาผัดหลาย มื้อนี้แฮงหลายบ่ <laughs>